ตอนนี้ quest season ของผมนะครับก็มาเกือบจะสุดทางละเกือบจะเสร็จแล้วนะครับแล้วในคลิปนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความชิบหายในการทำ
You.
quest ของผมนะครับเดี๋ยวลองไปดูกัน ที่เหลืออยู่ในตึก นะบนตึกบนตึกบนตึกพี่ได้ยินละ
เดี๋ยวไปได้ไปได้ไปได้เปลี่ยนลูกก่อน
โยกผมเลยโยกผมตัวหนึ่งพี่
เกตยาพี่ตัวหนึ่งยาพี่ตัวหนึ่งตัวตายตัวไอตัวนี้โลตัวนี้โล อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างข้างบนตัวนึง โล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  ทูมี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 
นี่อยู่กับพี่ปะอยู่กับพี่ปะ
มันน่าจะออกไปรี อยู่ข้างในอยู่ข้างในยังอยู่ข้างในข้างล่างข้างล่างฝั่ง
ในหรือนอก
ขวามึงอ่ะ ใน ไปอยู่กับเพื่อนละ เกตจุ่มล่อจุ่มล่อจุ่ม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  เรียกฟังเสียง ระวังนะมันเล่นแท็กข่าวนะมันบอดได้ มาแล้วเกต โดนดิตุนดิตุนดิโดนน้องกูไปดิ
ปืนโคตรแรง MP7
นี่เอพิเจ็ด
ยิงตัดตัดตัดอะ
ไม่มันพลาดด้วยพลาดตรงกระโดดมาแล้วแม่งเสือกวิ่งกลับโดนน้องกูเพย์แบ็กไอ้เหี้ย
ลองตีได้นะ เฮ้ยเฮียเจอแล้วอยู่นอก แม่งยิงตัวกูคุณเลยสัตว์ ยัดนะขึ้นข้างหน้าพี่
ตรงไหน
ขึ้นทางเราขึ้นมาทางเราขึ้นละ
Enemy there.
กี่ตัว
ตัวเดียวหลุดหน้าตัวเดียวนะผมเห็นละ
ผมกันหลังนะผมกันหลังยัดนะ
ขึ้นละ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 
ช่วยทำนะตรงนั้นตัวเดียวตรงนั้นตัวเดียวช่วยกันนะ
ครับ
Let's use ink.
หมดเลยที่ อยู่ข้างหลังตัวนึงได้ยินเสียงตีน ไอ้ตัวที่ตายนั่นอะไรไอ้อ้วนปะ
Light and dark, paths are unveiled.
สแกนไม่เจอแล้ว
เกตตัวที่ตายตัวอะไรรู้ปะ
น่าอยู่ข้างหลังลูน่าลูน่า
เหลือไอ้อ้วนนะ
ไม่มัน
น่าไม่เจอใช่ไหม
มีนี่ตัวหนึ่งมีไอตัวกระโดดบูทอะ
ข้างหลังคอม
ข้างหน้าไม่เจอแล้วหน้าไม่เจอแล้ว
ข้างหลังวิ่งอยู่ห้องคอมตัวนึง
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเก่าแป๊บนึง อ๋อลักกี้ กูถามจริงโอ้โหเย็ดแม่ เอาจริงนะเว้ยคือผมไม่อยากจะบ่นนะ แบบ ไอ้เหี้ยคือเข้าใจปะกูเป็นคนยิงอะผมไม่รู้นะเว้ยว่าตีอื่นเล่นเป็นยังไงอะแต่สำหรับผมอะเวลาผมเล่นคือใครยิงได้ก็เอาของไปอะไรประมาณนั้นพอเจอเงี้ยผมเลยค่อนข้างจะหงุดหงิดกันสักหน่อยนะครับก็ขอโทษทีนะตรงนี้
เช็คดีๆนั่นระวังโดน
หมดแบบหมดเลยอ่ะเอ้ย
เพื่อนเพื่อนสแกนอีกทีตอนไหน
อีก18เปอร์
เฮ้ยอยู่ ผมนี่อยู่นี่อยู่บนคอนเทนเนอร์ M7 ไอ้อ้วน 7ไอ้อ้วน ขวาบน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 คอนเทนเนอร์
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกเนอร์นึงอีกเนอร์นึงนั่นแหละ
อ๋อ น็อกนะ
Time to balance the playing field. Black
โอ้ยเฮีย
obscures all.
ข้างใน
ไกลเลยไกลเลยสไน
แบก
นอกเมืองนอกเมืองนอกเมือง
แบกเพื่อน
หน้าเมืองหายไปละ
อยู่เก๊ยังอยู่
นั่นไงนั่นไงอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
หรือว่าบอท
อยู่ไอ้เก๊
เอาไหมหรือว่า
แท็กไม่ขึ้นแล้ววะ
ไอ้เก๊ยัด
ยังไง
เอาตัวสโมกปะเจอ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  เจ็บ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  มันนอนอยู่พี่ฟ้องขวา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 นี่ขวานี่
Enemy located.
ตายหมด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  ผมขอพูดเรื่องดูของนิดหน่อยนะครับจริงๆคนคนนี้เป็นคนที่ให้ระบบจับคู่มาให้มันเต็ม3คนนะครับในทีม ผมก็เลยไม่อยากไปพูดเรื่องดูดของเท่าไหร่วิธีการเล่นของคนอื่นมันอาจจะไม่เหมือนกับของผมไงผมก็เลยไม่อยากพูดแต่ gameplay อะไรเขาก็เล่นช่วยปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รอดูดเหรอ
ทนายจ๋า
<laughs> สไน โห M7 กระสุนม่วงกระสุนทอง quest กูเสร็จอีกหนึ่ง quest เก็บ3คนเดียวเลยเฟี้ยวๆเลย quest สุดท้ายของคลิปนี้นะครับมันมีชื่อว่า Sniper Elite 1 นะครับมันคือความชิบหายที่แท้จริงของผมเลย quest คือมันให้ใช้ปืน PSG1 นะครับไปฆ่าบอทในระยะ 50 เมตร 8 ตัว แล้วก็ฆ่าคนระยะ 30 เมตร 3 ตัว จริงๆ quest อะผมว่ามันไม่ได้ยากเว้ยมันยากที่คนเล่นเนี่ยแหละ
กูรู้อยู่แล้ว
ไม่แบบอึบหน่อยอะแบบไอ้เหี้ย search นะอุ้ยมีคนพี่ ริมแม่น้ำริมแม่น้ำ
เจ๊มี
เสียงมาริมแม่น้ำ
ดักหน้าไว้กูดักหลัง
เจอ
Enemy there.
เฮ้ย คนเจอมาแล้วมาแล้วมาแล้ว น็อกหนึ่งพี่ มาเล่นกับผมหน่อยมาเล่นกับผมหน่อย ผมมันชุบเพื่อนแล้วพี่สัตว์เอ้ยเสียดายวะ หน้าลอยหน่อย อ๋อพี่เล่นในนี้กันใช่ไหม
เก ตดันดิเกตดันดิพุทอยู่
ดันไม่ได้ดันไม่ได้ถ้าผมต้องรอพี่ผมดันไม่ได้ เอามาชุบเพื่อนไปแล้ววะมีแค่2ตัวพี่ ดันให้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 
เก็ตดัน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 
Ink blot test.
เจ็บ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 หนักสัตว์เลยเจ็บหนักสัตว์เลยวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเจ็บหนักสัตว์เลย ข่วยเอ้ยศพโอ้สามคุยอีก ก่อนราชหนามั้ง อยู่ซ้ายนะล่าสุดอะ สวย อีกตัวหนึ่งโนอินโฟ ข่วย quest กูไม่ได้ไงไอ้เหี้ย
Let's go here.
สวย quest กูไม่ได้อีกแล้ว โอ้ยได้ของแดงจาน
ออกดิรอเฮียอะไร
มิเทอรี่เรดิโอ2 ล้าน นั่นแหละครับ raid แรกของ quest เปิดมาก็แย่เลยยิงได้นะเว้ยแต่ซ้ำไม่ได้ quest ก็ไม่เสร็จแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็ได้ของแดงก่อนออก raid มีคนพี่ หน้าผม
ตรงไหน
This way.
คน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 100%
เกตถอยไปก่อนเกตถอยมาถอยมาพี่ดักคุณแจพี่แคฟู
เราระวังเข้าไอ้นี่แตกนะ เสียงปูนแตกมีนะพี่เมื่อกี้นะมันกำลังวิ่งไปปูนแตกเอ้ยไม่ใช่ปูนแตกไอเออหน้าทางเข้าปูนแตกอะปูนแตกนะ
สแกนกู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 แล้ว
มันดันผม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 
Enemy there.
มึงอยู่กับเพื่อน
มันดันผมแล้วมันดันผมแล้วชั้นบนมี
Enemy located. Move there.
โอ้กูเล่นไงเดี๋ยววะเนี่ย
Through light and dark, paths are unveiled.
อพาร์ตเมนต์นะ เพื่อนดันไปซ้าย เจอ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 
Enemy there.
อพาร์ตเมนต์มี
เกตล้มหนึ่ง
This way.
อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ต้น เจ็บเจ็บเจ็บอพาร์ตเมนต์เจ็บ กี่ตัววะอพาร์ตเมนต์อะ ผมดันสวนนะ
เกตดันเข้ามาดิดันพี่อยู่
มีนะหน้าพาร์ทอะพี่เอ้ยมันแอบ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 เจ็บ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 
โอ้โหหน้ากูเฮีย
Tango
กูเซ็งเลย มึงยิงล้มยัง เหลือสองตัวนะเกต2-1
ยัง
ครับยากูยากู สวยเนาะเหลือตัวเดียวตัวท้าย
โอ้โหแม่งโดดขึ้นได้พี่ขอโทษจริงๆเลยวะช็อตเนี้ย ไม่ได้สังเกตว่ามันโดดขึ้นได้เออผมไอ้นี่ผมจะย้าย
เหลือตัวเดียวเอง
position เล่นไงปืนผมมันระยะประชิดไม่ได้
อืม
โอ้มันยิงเจาะขากูล้วนเลย เลือดผมมันไม่ได้ได้ไง
เพียวเพียวเพียวเลยเราจะมีกระสุนม่วงกับกระสุนทองมาทำไมวะแล้วสุดท้าย
เว้ย
<laughs> เรามีกระสุนเจ้าขา
แล้ว quest กูไม่ได้ไอ้สัส อีกเกือบนาที ก็เราไปเติม เฮ้ยพี่ชิดมาโอ้โหกูไม่ได้เล่น โอ้
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
ข้างล่างมา
เดี๋ยวช่วยเล่น ข้างล่างอยู่ไหนติ๊กนะ
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
ผมมุม ผมไม่ได้วะพี่ฟองผมล็อกข้างบนนะ
Enemy there.
ลูน่าอยู่ข้างบน หมวกทองหมวกทองหมวกทองลูน่าหมวกทอง ระวังมันไปเติมเพื่อนนะพี่ข้างบนไม่พีคแล้ว มันน่าจะไปโฟกัสกับพี่ข้างล่างอ่ะ
ไม่โผล่มาเลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาหมดแล้ว
เดี๋ยวส้นตีนสัส ชั้นล่างก็ไม่เดินเดินหน้าประเด็นอ่ะไม่เข้าไปข้างในแล้วเหรอ สแกน ให้
Let's solve this puzzle.
ยังเจอยัง เจอ
Mystery solved. Loading new mag.
ตัดล่างป่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาล้มก่อน
Got them pinned down. Tossing grenade.
ผมย้ายจุดไปเล่นข้างล่างนะ มุมไม่ได้วะ
เกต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 มารอดิจะดันจะดันจะดันทางกู
ชั้นล่างเดิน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  มันยัดผมสองตัว ผมมันอยู่กับผมสองตัวนะ ผมแม่งอ้อมกูแน่เลย เจ็บตัว
เก๊เก๊เก๊ข้างล่างก็มาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
มันจะละพี่มันจะเล่นละ ก็แตกก็แตกตัวนี้ก็แตก
Tango located.
เก๊โอ้โหอยู่หน้ากู เจ็บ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 
โอ้ย position เล่นไม่ได้เลย
โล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 
Finding secure
อย่าเข้ามานะ
ตรง โอ้ยโผล่ก็โผล่ดิวะไอ้เหี้ย โอ้ วู้ quest เสร็จแล้วเว้ยวู้ฮู้ quest นี้จนกว่าจะเสร็จผมก็ทำไป10รอบบวกๆแน่นอนนะครับถ้าผมดีใจขนาดนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะตังค์ผมหายไปเยอะมากๆเลย โอ้ยเสร็จหนู quest กูเสร็จแล้วพี่ฟอง <laughs>
เหี้ยไหนวะกูเจ็บจังวะ
เฮีย